ครับ ผมแจ็คมิตซูพระนครสาขาสายไหมนะครับ ก็จากช่องทาง YouTube ก็เขาเรียกว่าช่องอ่าผมใช้ชื่อช่อง แจ็ค เจ เค นะครับเนาะทาง YouTube นะครับ หรือถ้าในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรช่องทางโซเชียลอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกในส่วนของท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ ก็ณเวลานี้ต้องบอกกันว่าพอดีเนี่ยผมทำการนะครับ ต้องบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการส่งมอบรถนะครับเนาะของทางทีมผมนะในส่วนของไลน์ของทางอ่ามิตซูพระนครนะครับ เป็นในส่วนของ XpanderGT สีขาวนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนแบบอื่นยังไง มันว้าวยังไงนะครับ ขอให้กล้องนี่นะแลมาทางนี้เลยครับ XpanderGT นะครับ สีขาวไข่มุกเนาะก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้นะ ราคานะครับ อยู่ที่นะรวมหมดแล้วนะ เก้าแสนห้าพัน บาทนะครับ มันว้าวยังไง อยากให้ดูนะครับ และถ้าสังเกตนิดนึง อีกนิด บนหลังคามันมีอะไรครับ นิดนึงคือมันว้าวมาก ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น XpanderGT นะ ไม่ใช่ Cross นะครับ เพราะยังไงมันมีในส่วนของตัว rack เนาะหรือว่าในส่วนของตัว Carry Boy ครับ ซึ่งมันสามารถใส่นะครับผมบรรทุกของ หรือเขาเรียกว่าใส่ของบนหลังคาได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของการอัปเกรด หรือบริการเสริมกับทางผมนะ ที่ลูกค้า request มาว่า อยากได้ตัว จี ที แต่อยากได้ตัว rack หลังคานะครับ ผมก็จัดให้ไปอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็คือติดบนหลังคา แล้วอีกไฮไลท์นึงนะครับ ในส่วนของตัวนี้นิดนึงอยากจะให้ดูในส่วนของชุดแต่งดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่ามันเรียกในส่วนของชุดนี้ว่า วี ไอ พี Style นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยจะไม่มีในท้องตลาดทั่วไปหรือจะเป็นเฉพาะเจาะกลุ่มนะครับ เอ้ยไม่ใช่รอเรือเนี่ยเจาะกลุ่มรอลิง เจาะกลุ่มเฉพาะนะครับ ในส่วนของตัวชุดแต่ง ซึ่งมันให้ในส่วนของนะฮะสเกิร์ตด้านหน้านะครับ หรือด้านข้างโดยภาพโดยรวมที่ลูกค้าเห็นเนี่ยก็คือต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเรียบๆเนาะเป็นนะครับผมเป็นแนวเส้นตรงนะครับ มีมุมหยัก มีมุมโค้งนะครับ เป็นเล่นมุมเนาะคือมันให้ในส่วนของเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนประมาณ feeling เนาะเห็นแล้วแบบ เป็นรอยยิ้มมนๆรอยยิ้มกว้างๆรอยฉาบกว้างๆประมาณนี้นะในความรู้สึกของของของผมนะคร่าวๆนะครับ แต่มันดูสวยมาก มันดูใหญ่อ่ะใช่ใช่มันดูในส่วนของมุมกว้าง ดูหน้าใหญ่ ดูหน้าเป็นทรงเขาเรียกว่าอะไรบึกบึนเนาะในส่วนรอบข้างนะครับ ถ้าเห็นในส่วนของเขาเรียกว่าสเกิร์ตข้างดีกว่ามันเป็นดำขีดแดงนะฮะแดงเส้นใหญ่เลยนะลายยาวทั้งเส้นเลยนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของไฟดีกว่า ผมมา request ที่ไฟนะครับ ตัวนี้คือเน้นที่ไฟนะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นไฟนะครับ เป็นรุ่นของเฉพาะเจาะจงตลาดนะครับ ซึ่งจะหาเขาเรียกว่าแทบไม่มีเลยเพราะว่าเป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับ ตลาดค่อนข้างที่จะแคบแคบเพราะว่าลูกค้าต้องเป็นแนวกูรูเลยนะ ซึ่งจะมีได้เฉพาะที่ผมเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัวไฟเป็น แอล อี ดี นะ เป็นในส่วนของตัวนะครับค่านะครับ หกพัน ลูเมนหรือ หกพัน เค ขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันให้ความสว่างนะครับ เท่ากับตัวไฟหรี่ไฟ daylight แล้วก็ไฟกลางเนี่ยเป็นโซนเดียวกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเวลาส่องไฟดีกว่านะว่ามันให้ความสว่างประมาณไหนนะครับ มาเราดูกัน คร่าวๆนะครับ นี่นะครับผมเข้ามาข้างในนะครับเนาะแต่ว่าในส่วนของตัวแผนกล้องยังอยู่ด้านนอก เดี๋ยวเราจะให้แผนกล้องเข้ามาข้างในรถนิดนึง นะครับ ตัวนี้เป็นการฉายไฟปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะ กดในส่วนของไฟสูงให้ดูนะครับ อืมเห็นไหมฮะ เป็นอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ในที่สองอ่าในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของไฟปกติ สว่างชัดแจ่มใสมากนะครับ ในเวลากลางคืนต้องบอกว่ามันได้ประโยชน์สุดๆเลยนะ ไม่มีการ drop ของตัวแสงนะครับ ต้องบอกเลยนะถึงแม้จะอยู่ข้างในนะครับ เห็นชัดสว่าง แล้วอีกนิดนึงนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ตัวนี้นิดนึงนะฮะ กล้อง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  ตัวนี้ผมอัปเกรดให้กับลูกค้านะ เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเวอร์ชั่น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เห็นรอบทิศทางนะครับ เวลาในส่วนของรถเคลื่อนไหวนะครับ เราสามารถเห็นในมุมมองเนาะจากตัวรถได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อีกนิดนึงถัดมานะในส่วนของตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวไฮไลท์ก็เรียกว่า request ตลอดเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็คือในส่วนของตัวโช้คท้ายไฟฟ้าหรือประตูท้ายนะครับ ผมจะทำการเปิดให้ดูนะครับสกิดหนึ่งทีเนาะเบาๆนะครับเพราะเป็นไฟฟ้า อ่าเห็นไหมฮะ อย่างที่บอกนะครับ ประโยชน์เนาะก็คือลูกค้าไม่ต้องใช้ในส่วนของแรง ขยับแรงจับนะครับ ในการเปิดฝาท้ายสตาร์ทที่เงินดาวน์นะครับ ผมให้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในการ สตาร์ทเงินดาวน์รถนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็ช่วยๆกันนะครับ ในส่วนของอ่าภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้บางทีลูกค้าอาจจะใช้เงินในส่วนอื่น ผมก็จะ support ให้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของราคา แคมเปญโปรโมชั่น ยันถึงการส่งมอบรถนะครับ ผมจะทำให้ลูกค้าเห็นทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยเนาะในการซื้อรถกับผมนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ผม ทำในส่วนของเขาเรียกว่าดูรถเองหรือหรือ เขาเรียกว่า ทำรถเองให้กับลูกค้านะครับ เพื่อให้งานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด บางอย่างผมก็ลงมือทำเองเลยนะ อ่า ไม่ใช่แค่ในส่วนขายอย่างเดียวนะครับ ผมสามารถ support ลูกค้าให้ส่วนนี้ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับ ชอบใจถูกใจนะครับ รบกวนเนาะกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe ที่อยู่ข้างหน้าจอนะครับ ในส่วนช่องทาง YouTube นะครับ หรือถ้าอยากโทรมาติดต่อ หรืออยากมาสอบถามนะครับ ทุกๆอย่างในเรื่องของโปรโมชั่น หรือการทำเอกสารนะ ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ที่มาแรงมากคืออาชีพอิสระ ซึ่งลูกค้าอย่ากังวลนะครับว่ามันจะทำเรื่องยากไฟแนนซ์ผมเก่งและตัวผมมีวิธีทำให้ลูกค้าได้รถ น่าไม่ต้องห่วงนะขอให้โทรมาปรึกษานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาคุยกันนะครับมาปรึกษากันนะแจ็คพร้อม support นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาต จบไปแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอหรือมีอะไรมาแนะนำนะครับผมมามีอะไรเป็นว้าวๆอีก เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แจ็คอยากจะบอกว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย